ส่วนทักษิณช่วงบ่าย สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเข้าพรรคเพื่อไทยเขาก็แสดงตัวเพราะเนื่องจากว่า นะในวันพรุ่งนี้เป็นวันประชุมสสเท่าที่ผมทราบมาก็สสทั้งประเทศก็ต้องเข้าประชุมพอเข้าประชุมก็จะได้รู้จักเจ้าของพรรคตัวจริงเท่าแก่มาแล้วจ้า เท่าแก่มาแล้วจ้า ไม่รู้มีอ่างเปาอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเท่าแก่จะเข้าพรุ่งนี้ สิบสามจุดสี่ห้า น.ครับ เท่าแก่มาแล้ว อาแปะทักษิณมาแล้วครับ นะเออเจ้าของวลีถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมมีให้คุณทุกอย่างยกเว้นอำนาจ ที่ผ่านมานะมีให้ทุกอย่างก็หมายถึงว่าการสนับสนุนทุกอย่างทักษิณสามารถให้พวกคุณได้ยกเว้นอำนาจแต่วันนี้เขาก็มีอำนาจแล้วเขาก็ให้คุณได้ทุกอย่างแม้กระทั่งอำนาจก็ให้คุณได้ ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ได้ได้ นะรวมถึงใครที่อยากจะเป็นผบ.ตร.คนต่อไปก็ต้อง มองตานายใหญ่ไว้ นะมองมองมองตาเท่าแก่ไว้ นะนายใหญ่หรือเท่าแก่นะนะอย่างพวกนี้เขาก็เตรียมคำพูดไว้เรียบร้อยแล้ว ในการประชุมพรรคเพื่อไทยถึงแม้เขาไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคถึงแม้ไม่ได้เป็นนายก แต่เขาก็อยู่เบื้องหลัง บัญชาการสั่งการได้ นะอะไรที่เขาต้องการมันก็ตามนั้นหมด นะประเทศก็คือสวนลุมอำนาจก็อยู่ที่คุณทักษิณ นะชัดเจนนะจะปฏิเสธจะโกหกจะตอแหลอะไรไม่มีใครเชื่อหรอกครับทุกคนก็มองว่าทักษิณคือคนที่อยู่เบื้องหลัง นะในการบริหารชาติบ้านเมืองทุกวันนี้ นะครับมีอำนาจเต็มในการที่จะให้ใครเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีเป็น นะผมว่าอาจจะถึงผบ.ตร.ด้วยไหมนะผมคิดว่านะ นะเขาก็เบ็ดเสร็จเพราะฉะนั้น ในยุคปัจจุบันก็คือกลับมาอีกครั้งก็คือระบอบทักษิณสมัยก่อนคุณสุเทพไปขับไล่อยู่คุณสนธิไปขับไล่ นะตอนนี้ก็กลายไปเป็นฝ่ายเดียวกันหมดแล้วหรือเปล่าเราไม่รู้ ฝ่ายที่จะมานั่งทะเลาะกับคุณทักษิณมาตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่อง อภิสิทธิ์ชนของคุณทักษิณเกี่ยวกับการได้รับการลดโทษได้รับการดูแลได้รับการพักโทษก็เหลือแต่พรรคก้าวไกลพรรคเดียว นะครับคุณทักษิณก็จะเข้าพรรคเพื่อไทยหลังจากนั้นก็จะเริ่มเดินสายครับ เดินสายไปในแต่ละจังหวัดเดินสายทำไมล่ะพบปะพี่น้องประชาชนด้วยความคิดถึง นะครับไปพร้อมกับสสเพื่อไทย นะคนก็บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวก็จะถูกตั้งคำถามว่าเป็นการครอบงำหรือไม่โอ้เขาไม่สนใจแล้วครับ มาขนาดนี้แล้วก็พรรคเพื่อไทยไม่มีโอกาสโดนยุบพรรคหรอกเพราะเขาเป็นอยู่ฝ่ายเดียวกับ นะ อนุรักษ์นิยมแล้ว ใครก็แล้วแต่ไปอยู่ฝ่ายเดียวกับพวกอนุรักษ์นิยมก็ไม่โดนยุบพรรคอยู่แล้วแล้วพวกเดียวกันจะไปยุบพวกเดียวกันทำไมเราก็ยุบก้าวไกลนี่แหละ ก้าวไกลเนี่ยมันไม่รอดอยู่แล้ว นะ ไม่ต้องไปจ้างไอ้พวกนักวิชาการด็อกเตอร์ มหาลัยต่างๆหรอกเหม็นขี้ฟันผมเห็นไอ้พวกนี้พูดผ่านรายการแล้วผมเหม็นขี้ฟัน ตามทฤษฎีตามหลักกฎหมายกฎหมายโถถ้าเขาจะยุบนะนะครับไม่ต้องเปิดกฎหมายหรอก ปากกาอยู่กับเขาก็เซ็น นะเขายุบเลย ไม่ต้องไปดูหรอกครับ ยุคนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณเก่งกฎหมาย คุณมีความรู้ทางกฎหมายแล้วคุณจะรอดนะ ไม่ใช่นะครับ นี่ประเทศไทยนะไม่ใช่สหรัฐอเมริกาหรืออังกฤษนะ นะมันไม่ได้อะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาอยากจะยุบเนี่ยคุณไม่ต้องไปเปิดตำราหรอกคุณต้องถามทนายลูกทุ่งแบบผมเนี่ย ผมเป็นทนายมาสามสิบแปด สามสิบเก้าปีนะมันมองตาก็รู้ใจอ่ะ ก็ในเมื่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว นะว่าก้าวไกลเนี่ย นะล้มล้างการปกครองพิธาแนวแนวนั้นสั่งให้หยุด ก็มีการกระทำความผิดแล้วแค่นั้นนะเขาก็เอาคำพิพากษา <laughs> ฉบับเดียวยื่นไปก็เดี๋ยวก็เรียบร้อยอะนะโอกาสที่จะชนะชนะคดีในความเห็นส่วนตัวผมนะผมว่าแม่งมีถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า